สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามากันแบบ สบายๆนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นวันพักผ่อนเป็น
สบายสบายนะ
Burin Journey Holiday ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณมานำเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเกาะรวมอยู่ทั้งหมดประมาณ 42 เกาะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นเขตอุทยานอยู่นะครับเราสามารถที่จะท่องเที่ยวได้แค่บางเกาะเท่านั้นเองความสวยงามของหมู่เกาะอ่างทองทั้งรูปแบบของการอยู่บนเรือแล้วก็เห็นวิวบนบกตามเกาะแก่งต่างๆรวมไปถึงการดำสน็อกเกิลใต้น้ำเนี่ยความสมบูรณ์จะมีมากน้อยขนาดไหนวันนี้ต้องมาติดตามมาเที่ยวกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเรือก็จอดเรียบร้อยแล้วไปที่จุดแรกที่เราจะมาดำ snorkeling กันนะครับก็คือจุดนี้เรียกว่าเกาะว่าวนั่นเองซึ่งก็ยังอยู่แค่ต้นทางยังไม่ถึงเขตอุทยานที่แท้จริงนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาชมทัศนียภาพใต้ท้องทะเลของเกาะว่าวกันว่าจะเป็นยังไงครับ
จากเกาะว่าว เราออกจากเกาะว่าว เพื่อเข้าสู่หมู่เกาะ
และตอนนี้เราก็มาสู่เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองกันแล้วนะครับซึ่งข้างหลังนี่ก็คือเขาเรียกว่าเกาะที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับลิงกำลังพนมมืออยู่นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็เห็นชัดเจนมากและจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีตำนานด้วยเพราะว่ามีเกาะที่อยู่ทางด้านหลังอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นเกาะสิงโตแล้วกำลังเท้าคางอยู่แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาคางสิงโตหักโดนพายุนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะเห็นเป็นรูปสิงโตได้ก็คือเป็นตำนานในอดีตว่าลิงตัวนี้กำลังว่ายขอชีวิตสิงโตอยู่นั่นเองครับ และตอนนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมให้เราทำระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวหมู่เกาะอ่างทองนั่นก็คือพายเรือคายักนั่นเองนะครับแล้วก็จุดที่เราลงมาพายเรือคายักนี้นะครับมีชื่อว่าเกาะสามเส้านะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าเกาะสามเศร้านั้นนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักอันเศร้าของ3คนนะครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่มีชาวประมงมาติดเกาะเกาะนี้นะครับในช่วงที่มีมรสุมแล้วก็มีพายุอย่างหนักเขาก็เลยอาศัยเกาะเกาะนี้พักแต่ปรากฏว่าพักไปพักมามรสุมไม่หยุดสักทีเนี่ยชาวประมง3คนก็เลยเศร้าก็เลยตั้งชื่อว่าเกาะสามเศร้านั่นเองนี่เป็นที่มาแล้วก็ถือว่าชายหาดแล้วก็อ่าวของเกาะสามเส้านั้นนะครับเป็น location ที่ดีมากๆในการหลบพายุหลบฝนหลบมรสุมต่างๆซึ่งในปัจจุบันนะครับชาวประมงก็ยังใช้อยู่แล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวอย่างเราด้วยนะครับก็สามารถที่จะขึ้นเกาะนี้เพื่อที่จะมาพายคายักแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันกันครับ เรียบร้อย ถึงจุดหมายก่อนเดี๋ยวเราไปดูชมวิวกันครับ หลังจากที่เราพายเรือคายักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาหยุดพักนะครับที่จุดชมวิวซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากๆนอกจากความสวยงามแล้วนะครับทางด้านบนของเกาะแห่งนี้นะครับก็ยังมีบ่อน้ำจืดนะครับแล้วก็ถ้าได้เห็นว่าตอนนี้มีน้ำซึมออกมาตามร่องหินต่างๆน้ำเหล่านี้ก็มาจากบ่อนี่แหละครับก็เป็นน้ำจืดหมดเลยซึ่งก็จะทำให้พันไม้พันพืชต่างๆเนี่ยบนบริเวณแห่งนี้เนี่ยเขียวชอุ่มมากๆแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองครับ